เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมกันเนี่ย วันนี้กับเกมที่ชื่อว่า เกม Melon Playground นั่นเอง ด่านที่ชื่อว่า ด่าน กว้างสุดนั่นเองดูนะกว้างมากวันนี้ผมจะมาสอนหาวิธีลับเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาไป สู่ดูด่านอื่นนะครับ เราจะไปเลยนะครับไป อย่างแรกเลยนะคะมาดูตรงนี้เลย ตรงนี้นั่นเอง ดู จะมาทำดูนะทุกคน แป๊บนึง นี่มาตรงนี้แหละ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราอยากได้แต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับมันเป็น ของส่วนตัวในด่านสระว่ายน้ำเลยนะครับ นะ แน่ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ ดูนะ ระเบิดก็ไม่ได้เอา ได้เฉย ทำอะไรไม่ได้เลยของอันนี้ เราไปดู ความลับ ต่อไปเลยนะครับไป ความลับที่บุ๊บ ใน Melon Playground นะครับมันจะมีการทำตัวละครหนึ่งครับนั่นก็คือมะม่วง แล้ว พอเล่น เอา แป๊บนึงนะ นี่เลย แล้วก็ อันนี้คือสีทองนะครับ หรือว่ากล้วยหรือว่า ถ้ามันมีไปตรงนี้มันเป็น เมลอน ไม่ใช่ ต่อไปมาดู อันที่สองกันเลยนะครับนั่นก็คือ ซอมบี้แล้วนะก็ ความลับที่สองก็คือความลับแบบนี้ นี่ดูนะ เราก็ต้องอย่าเอาน้ำยา มตะมานะครับ เราก็ต้องฆ่ามันได้นะครับ ไม่ใช่ฆ่ามันไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาน้ำยานี้ แล้วก็ กระดูกที่ลุกลามไม่ช่างมันเลยตายนะครับ ตายเลย ไปดู ความลับต่อไปเลยนะครับ ไป ความลับต่อไปนี่ง่ายมากเลยนะครับ ทำให้ตัวละครพวกนี้ กลายเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แสดงว่ามันจะเป็นตัวกระดูกผมทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มันเป็นสเกเลตันที่ผมทำไว้ไม่ใช่ปืนนะ นั่นธนู ใช่ธนู ไม่ใช่ปืน แล้วก็ฉีด ถ้าเราฉีดยามาตะอีกมันก็จะตายเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่เป็นนะครับ ทำมาแล้วมันเป็น ต่อไปตัวสีดำมันทำ ง่ายมากเลยนะครับแค่ โดนไฟไหม้แล้วก็รอให้มันดำเสร็จแล้วนะครับ เอาแปลกนี้เลย นี่เลยนี่เลยตัวคนผมสร้างตัวคนไว้แล้ว มันตัวดำเลยนะครับ รอแป๊บ ตายแล้วครับ ถ้าตายก็ช่างมันนะครับ รอจนกว่ามันจะดำไปเรื่อยๆเนี่ยกระดูกแล้ว กระดูกแล้ว บางคนทำไม่เป็น บางคนไปใส่ อี ยามาตะเลยอะ รออัปเดต ที่มัน รออัปเดต ที่ได้ ถั่ว ปืนใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่ ก่อนนะครับ ก็มี ที่ฉีดใหม่นี่แบบนี้ แล้วมันตัวดำไปเรื่อยๆเลยนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัวดำ แล้ว ขั้นที่สองมันมีการทำแบบตัวดำตัวหนึ่งนะครับ มันง่ายมากเลยครับครั้งนี้ก็ต้องเอาตัวคนมาก่อนแล้วก็ เอานี้มาแล้วก็ นี่แหละนี่ แล้วก็ นี่เลย หัวด้วยหัวด้วย ก็นี่ด้วย ไปโดน แล้วก็ให้มันโดนหัว โอตายไหม โอ้โหเสียดาย เอาใหม่แต่ว่าเอาใหม่ก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมทำมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งแบบ Wither Skeleton นะครับ ไปดูอย่างต่อไปเลยนะครับ คิดแป๊บหนึ่งนะ สามารถ ทำ หรือก็ได้ ก็มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูกันไป นี่เลยนะครับ ที่ผมต้องการ แล้วก็ นี่ กดไปเลยนะครับ มันก็จะขยับไม่ได้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวคนมา นี่เลยนะครับ ผมทำอันนี้มา แล้วผมจะมาดูเลยครับ ชีตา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 ก็ได้นะครับ ไปนี้เลยนะครับ ไปดูกัน ดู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 ถ้าเรามาทำแบบนี้ล่ะ โอ้โห เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาตัวละครมา เลย นี่ กด slow แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ดูดูดู ดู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 ถ้าเราให้ไอ้กากมาทำล่ะ โอ้มันทำไม่ได้